คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มีนาคมพศ 2565 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่าเราจะโชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรของอาจารย์ยอดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ให้ 3 ตัว 793 นะคะ อาจารย์เน้นให้ 93 นะคะ ท่านผู้ชมก็เลยหลุดไปนะคะ แต่ว่า 79 ไม่ได้ตัดให้นะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปในงวดที่ผ่านมานะคะ และก็เลขวิ่งก็เข้า 9 เต็มๆนะคะ ก็ถือว่ายังคงเดินดีนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดพร้อมกันเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะก็ FC หลายต่อหลายท่านค่ะ ให้แอดตามตัวเลขของอาจารย์ให้ค่ะ อาจารย์
ครับครับ
ค่ะ วันนี้ก็คงไม่สายเกินไปเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่สายหรอกไม่สายไม่สาย
ค่ะยังทันค่ะอาจารย์
ครับครับเอาว่าเป็นตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้หลายเลขหน่อยหนึ่งเลยเด้องวดนี้เขาไม่มันไม่ค่อยกล้าตัดนะเอ้า05
เอา05โอ๊ย
จ้ะจ้ะจ้ะเออสายสายโทรเข้าอ่ะ05แล้ว61
โอ๊ยทำไมปากกาไม่ติดค่ะ 05 61
76
76
83
83
72
72
95
95
93วง
93 ดังมากค่ะอาจารย์
เออนั่นก็ดังเดี๋ยว FC เขาก็โทรมาเช็คอยู่ว่าตัวนี้มันนะ ก็71
71
59
59
59เดี๋ยวใช่ละ59แล้วก็ 06
06
85
8 85ก็ดังค่ะอาจารย์
ดังอยู่เอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละมันก็แค่นั้นเอาเลข 3ตัวเนาะ
ก็ 11 ก็มี11ชุดนะคะอาจารย์
ใช่ใช่11 11จะมันก็ตัดไปทิ้งไป2เลข3เลขแหละ86ก็ตัดอย่างนี้นะ86 97ตัด91ตัด
ค่ะ
3อีกเหมือนตัวเก่านั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
ตัดทิ้งไป3เด้องวดนี้เด้อติดตัด96โอ้ย98โอ้ยเดี๋ยว97 86 91ที่ตัดไปงวดนี้นะตัดทิ้งเหมือนตัวเก่านั่นแหละตัวเก่ามันไม่ซ้ำเอาเลข3ตัวเอา3ตัว
อ๋อ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
593
593
395
395อันนี้ก็ตรงกับเลขดังค่ะอาจารย์
693คือมันนี่จะออกแต่ตัวนี้
693โอ้ก็มีคนให้มาเหมือนกัน
นั่น6 653
653ค่ะ
693
693มีแล้วค่ะ
จ้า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 ก็แค่นั้นแหละ593มีแล้วยัง
ค่ะก็จะมี593
ก็ไป
395 693 653นะคะ
ใช่ใช่ นั่น ใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช่
4ชุดใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละเอามากไปมันก็มากไปก็ตัดทิ้งไป3เลขเด้องวดนี้ตัดไป3นี่แหละแต่ตัวเก่าหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ
ตัดไป86 97 91ตัดทิ้งไปนั่นแหละ
อ๋อค่ะ เน้นตัวไหนคะอาจารย์
วิ่ง5กับ9อีก
วิ่ง5กับ9เนาะ
งวดแล้วมันวิ่ง6กับ9เนาะเท่กัน
ค่ะ วิ่งบนล่าง
มันมี 5มี6มี9อันนี้ก็มี5มี6มี9เหมือนเดิมก็ตัด6ออก
วิ่งบนล่าง
ให้มันเหลือ5 กับ9 นั่นแหละ
มี 5กับ9นะคะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าจะมา 9559เนาะอาจารย์งวดนี้
ตัด ใช่ใช่ใช่อาจจะ395 593อะไรตามนี่แหละดูแล้วก็จะกระโดดขึ้นมาก็06แป๊บเดียวกระโดดมาก็ลุดอยู่ตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ค่ะวิ่ง
06มีระยาง06มีระยาง60นั่นแหละ
มีแล้วค่ะอาจารย์
เอาแค่นั้นแหละ
ทีนี้ให้
มันจะไป
อาจารย์เน้นตัวเลขให้ค่ะวิ่งเน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้นเนี่ยมันคือ395 95 93นี่แหละที่เน้น
3ตัวคือ395
ใช่95แล้วก็53 93 3ตัวนี่มัน95แล้วก็93 53ตรงนี้แหละเอา3ตัวคือจะว่าตัวเดียวเนี่ยมันยากนะแต่พูดสุดผลสุดท้ายก็คือ93ตัวเดียวอย่างนี้นะบางทีมันออก59ก็ได้อย่างนี้นะมัน79อะไรตอนนั้นนะนั่นแหละให้เลยมันอยู่ด้วยกันไป
อ๋อ ค่ะสองตัวเน้นสองชุดใช่ไหมคะอาจารย์95กับ93นะคะ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่เก้าขอจาก3ตัวไป53ด้วยไปเอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละก็มันเป็น
อ๋อ
ได้ไหมครับ
553 ไม่มีเลยค่ะอาจารย์
53ด้วย 53นั่นแหละ53ด้วยได้ไหม3ตัวเอ้ย2ตัว3ชุดอย่างนี้นะ
สองตัวเพิ่ม53อีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะมันเลขมันอยู่ในนี่แต่ตัวเด่นมันก็คือ93 95นี่แหละ395 593กลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละเหมือนงวดที่แล้วนะเราตัด97ออกอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ โอ้เสียดายเนาะอาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ให้สามตัว793เนาะแต่ว่าไม่ได้ตัด79 เนาะ
ตัด ก็นั่น79เราตัดนี่อันนี้เราตัด ออกก็ออกไปครับไม่ต้องเสียดายมันหรอกทำยังไงมัน
ค่ะอันนี้ก็เน้น93กับ95นะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับ395 593
ค่ะ
แค่นี้เนี่ยตัวมันพอจะออกวันนี้นะไม่ใช่อะไรดอก FC เขาก็โทรว่ามัน
อืม
ตรงกันหลายอาจารย์เขาว่างั้นไม่รู้แกว่ายังไงนะแกโทรมาเมื่อวานนี่
ค่ะก็ตรงกันหลายที่หลายอาจารย์ค่ะ
ใช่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 พวกนั้นมันเป็นเลขรอง53มันเป็นเลขรองเด้อ53นี่
อ๋อค่ะอาจารย์
นั่นแหละ 93กับ95นี่มันเป็นตัวเด่นคือไม่อยากจะทิ้งเลยนะเลขตัวนี้
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
มันก็จะเป็น9กับ5เนี่ยมันดีไม่ดีมันก็ออกมันก็อาจจะออกมาด้วยกันก็ได้อย่างนี้นะเลขมันมาด้วยกัน
เนาะอาจารย์นั้นแล้ว
ครับเอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละมันจะเยอะไป
ค่ะ5กับ9เน้นตัวไหนคะอาจารย์เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งค่ะ
5 กับ9 5กับ9คือมันเน้นไม่ได้ดอกงวดนี้ นั่นแหละคือมันขอมาทั้งคู่เลยงวดแล้วก็เน้น9เนาะอันนี้ก็
อ๋อเสมอกันเนาะ ค่ะ
นั่นแหละ
งวดที่แล้วก็เข้า9ค่ะวิ่งค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ จะเน้น5ก็กลัว9มันติดมาอีกอย่างนี้นะนั่นแหละ
อ๋อก็เน้นทั้งคู่เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่คือให้ไป2ตัวเลย5กับ9เนี่ยมันต้องมาของมันแหละตัวหนึ่งหรือไม่ดีก็ติดมาด้วยกันอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์อ๋อ มั่นใจไหมคะอาจารย์งวดนี้
มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่เนาะ
5 กับ 9ครับ
อ๋อ
59 6 53อะไรสองคู่นี่นะพูดง่ายๆนะ59ด้วยกับ53ด้วยอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่59 93อย่างนี้นะสองคู่นี่ไม่รู้ว่าตัวไหนอย่างนี้นะจะฟันธงไปกับกลัวอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ก็ นั่นแหละ คือจะให้ไปเป็นสองเลขเลยงวดนี้5 59 53อะไรหมู่นี้แหละ
95 กับ 93เนาะอาจารย์ให้กลับด้วยเนาะ
ยกฟันปุ๊บ ใช่ใช่ใช่กลับด้วยกลับด้วยสองเลขคือมันเลขมันไม่แน่มันอาจจะกลับนั่นแหละ
ค่ะ
ครับครับครับ
งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะอาจารย์
ครับครับครับอาจจะเข้าอยู่แหละดูไปเข้าอยู่แหละเลขมูนี่
อ๋อ
นั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
คือมันผิด ไม่ ผิดเพราะเราตัดเฉยๆไม่ใช่ผิดว่าเราในสูตรมันถูกอยู่ พูดอันจริง29คู่นี่มันจะถูกอยู่แล้วเพราะว่าเขาโทรมาเอาเยอะ29คู่นี่นะนั่นแหละคือมันจะได้ไม่ปวดหัวให้
อ๋อค่ะอาจารย์
FC อยู่ FC เขาว่าเดี๋ยวพอไปงวดหลังๆไอ้พวกเยอะๆนี่นะมันคือมันมั่นใจอาจารย์ให้มันก็มั่นใจด้วย
อ๋อ
อันนี้คือเราตัดไปมันก็50
ค่ะ
50หรืออะไรอย่างนี้นะพอเลขเราทำได้
ค่ะ
ถูกทุกงวดจะมาตัดนี่มันก็หลุดบ้าง ผิดบ้างถูกบ้างอย่างนี้นะมันไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็มั่นใจ93 59อะไรตามนี้นะกลับด้วย
ค่ะอาจารย์
ตัวรองก็คือ53แค่นั้นแหละครับเอาแค่นั้นแหละเนาะ
ค่ะค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์
ครับขอให้ทุกท่านได้โชคดีครับก็ลองเล่นกันดูอีกตามไปเรื่อยๆนะครับมันผิดไม่นานหรอกเลขตัวนี้คือผิดไม่นานเท่าไหร่หรอกครับนะครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ